สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้นะครับผมจะมารีวิวนะครับ ตัวนี้เป็นโคมหัวเสาโซล่าเซลล์ของ EVE นะครับ เป็นแบรนด์ที่ผลิตแต่สินค้าที่มีคุณภาพนะครับ ตัวนี้เนี่ย หัวเสารุ่นก่อนที่ผมเคยรีวิวเนี่ยมันจะเล็กกว่านี้ใช่ไหมครับ แล้วมันก็จะอยู่ที่ 1.6 วัตต์ ตัวนี้เนี่ยสว่างขึ้นนะครับ แต่ว่าการกินไฟเนี่ยก็ยังน้อยเหมือนเดิม กินไฟเหลือแค่ 5 วัตต์นะครับ แล้วก็ คือพอกินไฟน้อยแล้วเนี่ยแบตเตอรี่ที่อยู่ข้างในนะครับ มันก็จะอยู่ได้นานขึ้น อย่างถ้าเกิดเราซื้อแบบพวกวัตต์สูงๆ 50-60 วัตต์ กินไฟเยอะ อยู่ได้ถึงเที่ยงคืนตีหนึ่งเนี่ยมันก็ดับลงไปแล้ว หรือไม่มันก็หรี่ไปแล้วใช่ไหมแต่เนี่ยกินไฟแค่ 5 วัตต์ แบตเตอรี่ตัวนี้เนี่ยให้มานี่เป็นแบตเตอรี่ ฟอสเฟตนะครับ เป็นลิเธียมฟอสเฟตแบตเตอรี่ตัวนี้เนี่ยจะอยู่ได้ทั้งคืนแน่นอนตัวนี้ลองมาแล้วนะครับ ส่วนความสว่างนะครับเขาวัดกันที่ลูเมน ตัวนี้เนี่ยความสว่างจะอยู่ที่ 425 ลูเมน ซึ่งถือว่าสว่างมากนะครับ ความบอก dimension นิดหนึ่งนะครับ ความกว้างผมบอกเป็นนิ้วเลยนะครับเมื่อกี้วัดมา ตัวนี้เนี่ยความกว้างอยู่ที่ 9 นิ้วนะครับ ส่วนความสูงเนี่ยก็ 1 ไม้บรรทัดพอดีประมาณ 12 นิ้วหรือว่า 30 เซนนะครับ ข้างหลังเนี่ยจะมีช่องเอาไว้ยึดน็อต 3 ช่องนะครับ ยึดได้แข็งแรงมากนะครับ ข้างในมีน็อตไหมอ๋อมีให้หมดแล้วนะครับ มีน็อตมีพุกอะไรมาให้หมดแล้วนะครับ ตัวนี้เนี่ยนอกจากโคมไฟนอกจาก เอาอุปกรณ์ยึดแล้วเนี่ยเขายังให้รีโมทมานะครับ ตัวนี้เราสามารถปิดเปิด แล้วก็เปลี่ยนสีได้แล้วนะครับ รุ่นนี้หัวเสารุ่นนี้มีผลิตออกมา 2 รุ่นนะเป็นรุ่นหัวเสาแล้วก็รุ่นไฟกิ่ง ไฟกิ่งก็จะมีขาออกมานะครับ มีแป้นออกมาแล้วก็เพื่อให้เราไปยึดติดพวกผนังนะครับ เดี๋ยวผมจะลองให้ดูนะครับความสว่างของเขาสวยงามมากนะครับ ตัวนี้เนี่ยดูดิ ข้างหลังเป็นโซลาร์เซลล์นะครับ อันนี้เนี่ยกันน้ำนะครับทนแดดทนฝนกันน้ำ 100% เพื่อนๆใช้ข้างนอกได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะจินตนาการนะครับว่าตอนนี้กลางคืนนะครับ โดยการปิดอันนี้ไว้นะครับ แล้วก็เนี่ยพอปิดแล้วก็เปิดแล้วก็ติดขึ้นมานะมันอัตโนมัติเวลามืดปิดได้ด้วยรีโมทนะเปิดขึ้นมาปุ๊บถ้าเกิด เราไม่ชอบสีนี้นะครับ สี warm เราก็สามารถกดเปลี่ยนได้ เปลี่ยนเป็น สี cool white สีนี้ก็สวยครับสีนวลตา แล้วก็ มีสีขาวด้วยนะครับ สามารถปิดเปิดได้นะฮะตัวนี้เนี่ยก็จะมีหรี่ไฟเร่งไฟแล้วก็ยังสามารถตั้งเวลาได้นะครับ ว่าจะเอากี่ชั่วโมงนะครับ เหมาะมากนะครับ ตัวนี้เนี่ยก็ ฝากเพื่อนๆไว้ด้วยนะครับ ตัวนี้เป็นเดี๋ยวเราเปิดแล้วเดี๋ยวเราทำให้ดูดีกว่าครับว่าเวลาสว่างเป็นยังไงนะครับ เวลาสว่างปุ๊บ มันก็ดับเองนะครับ เวลามืด สีขาวชอบไหมล่ะ ไม่ชอบสีขาววันไหนอยากเปลี่ยนก็เปลี่ยนนะครับ กดปุ่มตรงกลางนี้นะครับ ก็ได้แสง warm นะครับ ไม่ชอบแสง warm ก็เปลี่ยนเป็นแสง cool white นะครับแต่เราสว่างก็ดับ ตัวนี้อยู่ได้ทั้งคืนแน่นอนนะครับ เพราะว่าตัวนี้เนี่ย แบรนด์เขาเนี่ย ผลิตในของดีๆ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยอายุการใช้งานของหลอด LED ตัวนี้เนี่ย ทั่วๆไปมันแค่ 20,000 ชั่วโมงใช่ไหมตัวนี้เนี่ยอยู่ได้ถึง 50,000 ชั่วโมง ซึ่งทนกว่า แบรนด์ทั่วๆไปอีกประมาณ 2 เท่าตัวกว่านะครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่รับชม สวัสดีครับ